You know that, you know that, you know that,
โอเคครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ cc lens ใน After Effects นะครับ ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับ ผมปรับให้มันแบบลื่นๆเลยนะ ของผมกระจอกนิดนึงอะ่ะ ก็ผมปรับเป็น 30 frame rate นะครับ แล้วก็เราก็สร้างเทคนะครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูกดเชี่ยอะไรกูเนี่ย โอ้ สร้างเทคนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะ ผมก็ตั้งชื่อเป็นชื่อนี้นะครับ ผมขอเซ็นเซอร์ไว้นะ เอาเป็นชื่อนี้ละกันนะครับ ขอไม่พูดนะ ทีนี้เราก็กดเทคนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ กดคำว่า new นะครับ ตรงแถวที่ 8 นะครับ ทีนี้เราก็เดี๋ยวผมซูมไว้ให้นะ ตรงเอฟเฟกต์ครับ ตรงเอฟเฟกต์แล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ นี่นะ แล้วเราก็ลากนะครับ ลากมาตรงสีขาวอะลากเข้าไปเลย เห็นลูกศรสีม่วงๆน้ำเงินนะครับ สีเขียวอะไรไม่รู้แล้วก็กดไปเลย แล้วก็ตรงข้างล่างนี่ครับคำว่าเอฟเฟกต์อะภาพอาจจะไม่ชัดนะ แล้วก็ตรงข้างล่างเอฟเฟกต์ครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็หาจุดที่เราจะ cc lens นะครับ แล้วเราก็กดติ๊กถูกตรงนี้ไปครับ เดี๋ยวผมติ๊กถูกให้ดูนะ แล้วก็กด mark ตรงแถวแรกไปนะครับรูปนาฬิกา แล้วก็ย้ายจุดนะครับ ที่เราจะ cc lens นะครับ แล้วก็กด mark เลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็กด mark นะครับ จุดจบนะครับ ตรง mark มันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ เป็น 175 นะครับ ปรับตรงที่เป็นแถวแรกนะครับ แค่นี้มันก็จะเป็น cc lens ให้แล้วนะครับ นี่ แล้วก็ไปทำอะไรให้มัน smooth เลยนะครับ ก็แบบถ้าใครยัง render ไม่เป็นเดี๋ยวผมทำคลิปสอน render ให้นะครับ อันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ bye